นับตั้งแต่พวกเราก้าวผ่านข้ามจากการเป็นพลเรือนธรรมดาเข้ามาสู่ในร่มเงาของกองทัพบก เราจะรู้เลยว่าเราถูกฝึก อย่างเป็นขั้นเป็นตอน เขาเรียกว่าการเตรียมกำลัง การก้าวผ่านตรงนั้นเนี่ย มันคือคุณค่าของคน ทำในภารกิจที่คนธรรมดาทำไม่ได้ ทำในภารกิจที่อันตรายแล้วก็ปลอดภัยกลับมาได้ นั่นถือว่าการเตรียมกำลังนั้นสมบูรณ์และหวังว่า คุณค่านี้จะติดตัวท่านจนกว่าท่านจะปลด จากทหารพลทหารกองประจำการออกไปและขณะเดียวกันก็ติดตัวกลับไปเป็นคุณสมบัติ เมื่อท่านเนี่ย ไปเป็นประชาชนธรรมดาเป็นกองหนุน อยู่ใน บ้านอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในตำบลอำเภอจังหวัดของท่านต่อไป